ทุกทีถ้าต้นหนึ่งคือนิดนึงถ้าเอาเลยคือคือคือที่สิ่งไม่การยก
ก็ไปติดซึ่งหน่อยหนึ่ง
การยกไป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 โยกหลายผล
ประโยคหลายผมที่ได้ผมไปดังนะแก่ได้ครับ
มวยมันมันก็แพ้ส่วนว่ามันยากหลาย
ไปไม่ได้ก็น้ำหนักนี่ต้องไปร้อยสามสิบแล้ว
ข้างหน้าสักร้อยสาม
เป็นไงครับน้อง มันใหญ่ไปด้วยไงครับ
น้ำน้ำหนักใหญ่ไปครับผมเสนอมาร้อยสามเอ็ดถึงร้อยสามสามแต่ว่าต่อยต่อยร้อยสามห้า
อืม
ก็อย่างที่ว่าครับ
เพราะว่าดูรูปร่างช่วงเราก็เล็กกว่าเขาอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
เบียดปะทะไปแล้ว ความใหญ่ความสูงของเขา
ผมคิดว่ายกสี่ผมต่อยอะเขาเขาเขามีอาการมีสุดอะ
ใช่ได้ลุ้นเลยนะยกสี่มองมา
ผมผมคิดว่าน่าจะคุมได้ทั้งยกอะแต่ว่า
อืม
ไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกัน
ลงไม่ได้ครับเป็นรองเยอะ
ดูดูยกห้าผมผมไม่เดินต่อยหมัดเฉยเลย ผมคิดว่าผมคุมได้
อืมเพราะหลักๆเลยที่เป็นจุดเปลี่ยนของเกมว่าน้ำหนักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราเสนอมาร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามเอ็ดถึงร้อยสามสามครับ
ถ้ามีโอกาสเจอกันอีกสักทีไหมทั้งถ้าร้อยสามเอ็ดร้อยสามสามเนี่ย
ได้ครับ
สำหรับพิกัดนี้ถ้าเกิดเกินนี่มันใหญ่เกินไปครับ
ได้เลยครับ ครับใหญ่เกันไปครับ
โดยรวมพอใจกับผลงานการชกวันนี้ไหม
ไม่ครับเป็นช้ากว่าไม่ติดจังหวะหลายจังหวะเลย
อืม คือจุดนี้ได้ไหมที่ต้องปรับปรุงแก้ไข
ครับคือคือผมไปต่อยสากลมามันติดจังหวะครับ
อ๋อ คือว่ามันยังมันยังชินอยู่มันยังปรับปรับปรับได้ไม่ไม่เต็มร้อย
ครับ
ได้เคลื่อนไหวแล้วคิดว่าสภาพร่างกายเป็นไง
ก็ดีขึ้นครับ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ
แต่ว่าไฟต์หน้าขอไม่เกินร้อยสามสาม
ครับ
ผู้ชกเราเป็นไงบ้างครับวันนี้
พี่เขาตัวใหญ่กว่าแล้วก็หน้าเสือแข็งกว่าแค่นั้นเนี่ย
อืม อืมเราก็เราช่วงยกสี่เราก็ต่อยได้ลุ้นเหมือนกันนะแต่ว่าด้วยความใหญ่ของเขา
อาวุธเขาไม่น่ากลัวครับ ใช่ครับ ครับ
ทำให้เราไม่สำเร็จวันนี้
ครับ
ฝากถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามเชียร์เราเนี่ยนะครับ
ก็ขอโทษเลยครับ วันนี้ ยังจะเกิดไม่ได้ครับ
ครับผม
ขอโทษเลยครับ
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผมครับน้องขอบคุณครับสู้ต่อไปครับครับผม
ค่าตัวจ่ายไปยัง
สวัสดีครับน้อง เป็นไงบ้างครับสวัสดีครับผู้ช่วงระหว่างไงยกสี่
ครับก็ไปไปจับขาเขาต่อยพอดีครับ
มีเสียวเหมือนกันนะ อืม
ไม่ได้ต่อยนาน
มึนไหมจังหวะนั้นเนี่ย
มึนอยู่ครับ
น้ำหนักนี้เป็นไงร้อยสามห้า
น่าน่าจะลงได้อีกครับ
เห็นเห็นผู้ชกเราบอกว่าวันนี้ร้อยสามห้าดูใหญ่ไป
ครับ
มีโอกาสอยากแก้มือไม่เกินร้อยสามสามเราคิดว่าไง
ลงได้ครับผมลงได้
ลงได้อยู่
มันหยุดไปสามปี
อืม
กลับมาสามปี
เนี่ยนี่ไฟต์แรกเลยที่กลับมา
สามปีอ่ะไปเกณฑ์ทหารไง
อ๋อไฟต์แรกเราสามปีเป็นไงครับร่างกายห้ายก หลังจากที่ลงมา
ก็ยังระบบหายใจยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ
คิดว่าอีกอีกอีกประมาณกี่ไฟต์ครับถึงจะกลับมาเข้าที่
ไฟสองไฟน่าจะได้แล้ว
ไฟต์สองไฟต์น่าจะกลับมา
ครับ
ภาคนี้เราตั้งเป้าไงบ้างครับ
ก็ทำให้ดีสุดครับภาคสุดท้ายแล้วครับ
ปีนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่ห้าแล้ว
ว่า
ครับ
ก็อยากทำให้ดีครับ
ครับ
ผู้ชกเรามาเขาบอกว่ายกสี่เขาต่อยได้ลุ้นแต่ว่าด้วยความใหญ่ของเรา
ครับ
เราคิดว่าความความความใหญ่นี่เป็นจุดเปลี่ยนของเกมวันนี้ไหมที่ทำให้เราชนะ
เรายาวครับแทงนิดนึงเราก็เห็นครับ
อืมคือว่าใหญ่แล้วมันทำเห็นชัดนะ
ครับ
โดยรวมพอใจผลงานไหมครับ
ยังครับ มันยังอืดไปครับ
ก็ได้รับกลับมาหายใจไฟต์แล้ว
ครับ
สองสามไฟต์ต่อไปน่าจะดีกว่านี้
ครับ
วันนี้ฝากถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามเชียร์เรานี้หนะครับ
ก็ขอไอขอบคุณทุกคนครับที่ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ครับ แล้วขอบคุณเสียปุ๋ยครับที่อนุญาตให้ผมมาซ้อมที่ค่ายบอลมหาชัยครับบอของผมครับ
โอเคครับน้องยินดีด้วยครับวันนี้ครับผมครับผมครับนี่ก็เป็นไอ้นายนะครับผม.
ครับผมครับ